สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยก็อตชาครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Daemon Tools ครับผม นี่ครับ Daemon Tools อันนี้เป็น free license ครับ ใช้ฟรี ของผมก็ใช้ฟรีมาตลอดกาลแล้วครับ ก็จะมาสอนวิธีการใช้สำหรับคนที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับผม ก็ search ก่อนเลยครับ search หา Daemon Tools ก็จะได้หน้าตามาแบบนี้นะครับผม ไฟล์ลิงก์โหลดเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิปให้นะครับผม ก็จะเป็นฟรีดาวน์โหลดแบบนี้ครับ ใช้ได้หลายรูปแบบครับ ก็หน้าตาของมันก็อาจจะไม่เหมือนของผมครับ แต่ก็คล้ายๆกัน ก็ดาวน์โหลดได้เลยครับผม ของผมดาวน์โหลดมาแล้วก็ไปที่ Setup ครับผมเซตลงไว้ที่ไหนก็ไปที่ Setup ที่นั่นครับ ของผมลงไว้ในแอปพลิเคชันครับ โฟลเดอร์สร้างเองครับ ก็คลิกขึ้นมาครับ ก็ setup ตามสบายของท่านเลย ก็มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ Daemon Tools นี้จะแตกต่างจากแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ใช้ได้ทีละไดรฟ์นะครับ หรือผมอาจจะไม่รู้เองก็ได้ ก็ก็ต้องขออภัย Daemon Tools นี้สามารถสร้างไดรฟ์ปลอมหรือไดรฟ์จำลองนะครับผม ได้ออกมา สี่ ไดรฟ์ครับผม เป็นไดรฟ์ ซี ดี Daemon Tools นี้สามารถใช้ได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะ burn ไฟล์ ทำเป็น ซี ดี ครับผม burn ซี ดี ฮะ หรือว่าจะเป็น Mount Image เพื่อลงเกมลงอะไรเปิดอะไรก็ตามที่เป็นไฟล์ ไอ เอส โอ ครับผม ก็ไฟล์ ไอ เอส โอ ก็จะมีหน้าตา อืม หน้าตานี่ของมันดูไม่ยากครับ ถ้าโหลดมาแล้วมันก็ถ้าเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ อยู่แล้ว มันก็จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นแบบนี้เลยครับ หน้าตาของ Daemon Tools ครับผม ไฟล์ ไอ เอส โอ ก็ ดับเบิลคลิกได้เลยครับผม ดับเบิลคลิกมันจะขึ้นคำว่า Mount Image แบบนี้ครับ มันก็จะ auto run ให้ทันที มันก็จะมาอยู่อย่างนี้อย่างนี้ครับผม อย่างที่เห็น หรือว่าจะเราจะเอาเมาส์ผ่านแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกของแต่ละคน วิธีเอาออกก็คือ unmount อย่างที่เห็นครับ unmount ก็สอนวิธีการใช้ daemon tools ง่ายๆครับ ไม่ยากอะไรเกินไปครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ปล่อยมันไปครับผม